และในลำดับสุดท้ายจะเป็นการกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ สำหรับผู้นำกล่าวคำถวาย ภัตตาหารเป็นสังฆทาน คือกัลยาณมิตรดอกเตอร์สันจุธาวิชาวุฒิและกัลยาณมิตรวรรณาอุดมผล ขอเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจา
ข้าแต่พระ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สา ธุ เรารวมใจของเรานิ่งๆนะ จดใจของเรานิ่งๆเอาไว้ที่ศูนย์กลางกาย ให้ใจของเราหยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่งในนิ่งลงไปในกลางของกลาง วันนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันทอดกฐินสามัคคี ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ในภาคเช้า ท่านทานบดี คือกัลยาณมิตรสันจุธาวิชาวุฒิ กัลยาณมิตรวรรณาอุดมผล <coughs> พร้อมด้วยประยูรญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชนทั้งหลาย ได้มีจิตศรัทธาพร้อมเพรียงกันเป็นสมานฉันท์ มาประกอบกองการกุศลต่างๆมากมาย คณะสงฆ์ทุกรูปขออนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ทุกท่านได้บำเพ็ญในครั้งนี้ พร้อมกันนี้จะได้ตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร บารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโว และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย รวมทั้งอำนาจบุญกุศลที่ทุกท่านได้บำเพ็ญในครั้งนี้ ขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงมาประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน เป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ท่านทานบดีทั้งหลาย ตลอดจนถึงครอบครัวและหมู่ญาติ เป็นผู้ปราศจากซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพอุปัทวะอันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ จะมีความมุ่งมา่ปรารถนาในสิ่งใดที่ตั้งใจไว้อย่างดีแล้ว ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตขอให้สำฤทธิผลดังที่มุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ อันหนึ่งจะเกิดภพใดชาติใดก็ตาม ขอให้พรั่งพร้อมบริบูรณ์ ทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติทรัพย์สมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขสามารถสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย ปฏิบัติธรรมะขอให้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธุ
ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระเป็นภาษาบาลีสืบต่อไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสั
ชั นตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภ ลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเว นะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโก ธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเว ราโสกาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภคังอุทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุส สัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นะสัทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นัสทธาโส ที ภวันตุเต
สาธุ
มหาเศรษฐีคู่บุญ